สวัสดีครับ โดยวันนี้เราจะไปทดลองกันว่า ใบสาบเสือจะสามารถ ไล่ยุงได้หรือไม่ รอติดตามดูได้นะครับ เราจะเด็ดเอา ใบที่ไม่แก่เท่าไหร่ครับ และก็ไม่อ่อนเท่าไหร่ ครับผม เด็ดไปเรื่อยๆนะครับ เอาประมาณสักหนึ่งกำมือนะครับ เราจะไปพิสูจน์กันว่า ใบของหญ้าสาบเสือเนี่ย จะสามารถ ไล่ยุงได้ไหม เดี๋ยวผม จะไปทาที่เท้านะครับ เราจะไปทดลองกันเนาะ ครับผม ผมเด็ดมาหนึ่งกำมือแล้วนะครับ โอเค เราไปทดสอบกันเลย ผมเห็นหลายคนนะครับ ใช้วิธีนี้แล้วได้ผลนะครับผม ผมก็อยากจะมาทดลองดูบ้างครับ โอเคครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ขออนุญาตเปิดเท้านะครับผม ผมจะทา บริเวณข้อเท้านะครับ ข้อเท้าก็ ผมจะทาบริเวณข้อเท้าด้านขวานะครับ ซึ่งก็เป็นด้านนี้นะครับผม นะครับ ตอนนี้มียุงอยู่ครับผม สังเกตได้ครับผม ผมจะทา ด้านขวานะครับเนาะ เราจะไปทดสอบกันครับผม ผมจะทาด้านขวานะครับ ว่าใบสาบเสือหรือต้นสาบเสือเนี่ย จะไล่ยุงได้หรือเปล่า ก็รอติดตามกันได้นะครับ ครับผมถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้ว ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เผื่อผมมีคลิป ดีๆผมก็จะลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครับ ครับผมเราก็มา ดูกันเลยนะครับ ว้าวทุกคน เห็นไหมครับ ข้างนี้จะไม่มีเลยนะครับส่วนด้านนี้มีเยอะมากครับเห็นไหมครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัวครับผม ครับผมผมขออนุญาตรูปครับผม เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม สังเกตได้นะครับ ฝั่งนี้บินมาอีกแล้วนะครับ ส่วนด้านนี้ที่ผมทาใบสาบเสือนะครับผมหญ้าสาบเสือ จะไม่ค่อยมียุงเลยครับผม จะไม่เห็นยุง มาเกาะบริเวณข้อเท้าด้านขวาของผมเลยนะครับ จะมีแค่ด้านซ้ายนะครับผม จะสังเกตได้ครับผมท่านผู้ชม หนึ่ง สอง สามตัวนะครับผมมาทางด้านนี้อีกแล้วครับผม ส่วนด้านนี้ก็ไม่มีนะครับ สังเกตได้นะครับ ขออนุญาตไล่มันไปก่อนนะครับผม พิสูจน์กันให้เห็นชัดๆเลยนะครับ วิธีนี้คือวิธีโบราณนะครับเนาะ เป็นวิธีแบบธรรมชาตินะครับเนาะ ไม่เป็นอันตรายนะครับ ใบสาบเสือก็หาได้ทั่วไปนะครับผม ใบสาบเสือนี้มีสรรพคุณหลายอย่างครับ เช่นใช้ห้ามเลือดก็ได้นะครับ หรือใช้ไล่ยุงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ว้าวทุกคน สังเกตดูได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เยอะแยะมากมายครับผมด้านนี้ ส่วนมากจะบินมาเกาะบริเวณข้อเท้าด้านซ้ายนะครับผม ส่วนด้านขวาไม่มีเลยครับ โอเคครับ ผมหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ให้ท่านผู้ชมนะครับผม ครับผม ส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับที่รับชมคลิปจนจบ